เกมอะไรวะเนี่ย ซื้อผิดเกมปะเนี่ย เห็นเห็นเกมถูก แล้วต้องซื้อตลอดเลย เป็นอะไรไม่รู้ หน้ามืดตาลาย สามสิบห้าบาท ขอเงินคืนได้ไหม จะไปซื้อข้าวกิน อะไรเนี่ย เออ ทำไมผมไม่ใส่กางเกงอะ เอ้า ไม่ทำอะไรเนี่ย อุ้ย มือทุกคน อ๋อ อ่ะคลิกขวาแล้วเลื่อนเมาส์ จะเป็นการขยับ ข้อมือ นี่ คลิกซ้ายว่ากำมือนะ นี่ อ๋อ ลูกลูกกิ้งคือ ความสูงของมือ โอ้โห ดูข้อมือผม ยืดหยุ่นมาก นึกว่าเป็นลูฟี่นะครับ อุ้ย อ้าว ขยับอันนี้ได้ด้วย วะ ทุกคน ผมให้ทุกคนนะ ผมให้ทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อะไรวะเนี่ย ให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ survival เหรอ โอ้ มีหลอด อะไรอ่ะ เทเทอะไรไม่ออกอ่ะ ทริสทรัสอะไรนะน้ำเหรอ แล้วก็มีสเตมิน่านะคนแล้วก็มีอะไรอ่ะ โอ้อ่านไม่ออก ให้เราทำอะไรอ่ะ ตัดไม้เหรอ เนี่ยเหรอ ตัดไม้เหรอ กำกำปั้น อืม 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 อ๋อ อืม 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจอมะพร้าว เก็บได้ไหม ได้ยังไงอะตัวซีเหรอไม่ใช่ อ๋อ control โอเคหยิบหยิบได้ไหม โอ้หยิบได้ โอ้ตัว R ลุกโอเค โอ้มีไม้กับหินด้วยครับทุกคน เราตั้งแคมป์ตรงไหนดี ตรงนู้นดีกว่าไหม นู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น นี่ตรงนี้เลยแบบ หากมีเรือผ่านมาบอกเลยเห็นเราแน่ แล้วเรามาติดเกาะยังไงวะ โอเคเอามะพร้าววางวางไว้ก่อน แล้วเราก็ไปเอาหินตรงนู้น อุ้ยใช้มือขวาได้ต้องใช้มือซ้ายได้ดิใช่ไหม ทำไงอ่ะ อ๋อปุ่มชิป โอเคโอเคโอเค ฮัลโหลครับทุกคน อะไรวะเนี่ย โอเค โอ้ เมื่อกี้เราเจอตรงไหนนะ นู่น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 ใช่ไหม นี่ไง มันใช่ไม้ไหมอะ ไม่ได้ใช้ไม้บ้างเหรอเนี่ย กระดูก กระดูกอะไรอ่ะ โอ้ย โอเค มะพร้าวอีกลูกใช้มืออีกได้ไหม อ้าว ปล่อยทำไมอ่ะ เก็บโอเคแล้วก็ชิปชิปดิ อืม โอเคอ่า โอเคปุ่มเดิน เยี่ยมโอ้เราเริ่มคล่องแล้วครับทุกคน เกมนี้มันเหมาะสำหรับการใช้ วี อาร์ มากกว่าใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย stamina หมด มีหลอดความหิวด้วย โอเค นั่นต้องน่าต้องมีเศษไม้เพราะดูทรงแล้วเกมนี้น่าตัดไม้ไม่ได้ หินเอาหินมากระเทาะได้ไหมกระเทาะกระเทาะไม้ เออ ลองดูโอ้ย stamina หมด เฮ้ยทุกคนเราเราเริ่มหิวแล้วอะ อันนี้แล้วเราแล้วเราแล้วเราจะอยากอยากลองกินมะพร้าวอ่ะมันกินยังไงวะ เอ้ย โอเค เว้ย อยู่นิ่งโอเคทำไงอะเอามากระทะกันได้ไหม อะไร object ลบสี่อ๋อได้ทุกคน ใช้หินได้ไหม รู้สึกว่า คนได้ได้กินแล้ว ต้องทออีกอืม อืม เอาอืม อืม อืม เอาเอามา อืมเอา อืมเอาอี อืม อืมนี่ โอ้ได้กินแล้วครับทุกคน อะไรกินตัวไหนตัวอี กินตัวอะไรอ่ะ กดกินตัวตัวไหนวะ ตัว E อ๋อไม่ใช่ตัว R F ไหนทุกคน eating ก็ตัว E ไม่ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมอยากกินมะพร้าวอ่ะทุกคน อ๋อ เฮ้ย อืม อืมกินกินเข้าไป กิน ทุกคนกินไม่ได้อ่ะ อ้าวกินแล้วเหรอ กินไงทุกคนกินแล้วอ๋อ เอา เฮ้ย เออขึ้นมา ค้างก่อนกดกดกดอีกข้างเหรอ เอาขึ้นมาใกล้ใกล้ใกล้หน้า อืม กินอ๋อกินง่ายกินแล้ว อุ้ย ทุกคนดูตรงแล้วน่าจะมืดเราต้องไปหาไม้แล้วครับทุกคน การเกิดไฟนะผมรู้ก็คือน่าน่าต้องเอาหินมากระทบกันใส่ไม้ใช่ปะ ใช่ปะ โอ้ยเต็มไม่น่าหมด ทุกคนเนี่ยครับเจอเจอหินแล้วเจอหินแล้วอืม อืม เก็บ เก็บ เฮ้อ เก็บดี เก็บดีโอเค แล้วก็ชืบนะครับโอเค แล้วก็ ทุกคนว้าย งู ชิบหายแล้วไงวะกลัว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  งูทรายใช่ไหม งูทะเลทรายหรือเปล่า เอ๊ะ งูเอ้ยไม้นี่ไงครับทุกคนอ้าว เก็บหิน เอาหินนี้เฉย แล้วก็กดชิปกดชิปโอเค โอเคครับทุกคน เออเดิน ไม่ได้กลัวหรอกเว้ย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  หากเรามีบ้านสักหลังก็ เกาะส่วนตัวครับทุกคน ไม่มีสัตว์ดุร้าย ยกเว้นงู ทุกคนมาแล้ว เราต้องเอาเสบียงเราเราเราไปวางไว้ทุกคนมันจะมืดแล้วอะ โอเควางไว้วางไว้ วางไว้วางไว้ หาไม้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  โอ้ยเสียเวลาไปกับการ เตาะมะพร้าว เอาคลองที่แบบเยอะๆได้ไม่ได้หรอ ทำไมต้องขอบเสียสองอย่างด้วยมีสองมืออะไรไหมเออ ผิดเองแหละ อะไรอะคุยคนเดียว ไม่มีไม้ ฮะเสียงงี้เลยวะ มาแล้ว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  อ๋อเสียงเสียงเสียงสั่นหนาวเหรอ ขอโทษขอโทษเพื่อนโอ๊ย อืม อืม อืมเอาไม้เอาไม้มาประกอบกัน เอา ชิบหายแล้วไง เออเอาไม้เอาไม้มากองกันเอาแล้วแล้วแล้วอีกหนึ่งอ่ะ โห กระกระกระเด็นมาไกลเชียว เออเพื่อนมันก็สั่นเก่งจริงเลยเนี่ย โอเค แล้วก็ แล้วก็เท่าที่จำได้นะก็คือ นี่ เอาเอามาวางไว้ใช่ไหม วางไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาหินอันหนึงมากระเตาะ โอเค นี่ โอ้ก็มาครับวางก่อน ไม้ก็กระเด็นเก่งจริงเลยเนี่ย โอ้ยอย่าตายแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากตาย โอ้ยครับเพื่อนครับโอ้ยเลือดจะหมดแล้ว จับดิ อะไรอะเสียงอะไรอะ เอือเอือ เรียบร้อย